ก็สวัสดีพี่น้องโซเชียลนะครับสำหรับวันนี้แนวทางแบ่งปันนะครับ หลังจากที่ไม่ได้ลงให้หลายวันพี่น้อง ก็สำหรับฮานอยนะครับหวยลาว เมื่อวานนะครับ ลอง สูตรนะครับ มีเข้ามีหลุดนะครับ ก็ฮานอยนะครับแปดศูนย์ศูนย์ห้าหนึ่งสองสามเจ็ด เจ็ดหนึ่งนะครับ สำหรับวันจันทร์ และก็ เศษก็มีศูนย์เก้าสามและหนึ่งสี่ ก็ถ้าลงก็เข้านะครับแต่ลงไม่ได้ลงไม่มีเวลาจริงๆนะครับขอประทานอภัยสำหรับวันนี้แนวทางแบ่งปันจอมปลวกให้โชคธูปเสี่ยงทาย ลงลงไปก่อนหน้านะครับ ฝากพี่น้อง เอฟ ซี นะครับมาตามกันที่ ฮานอยวันนี้นะครับสำหรับหวยลาวเมื่อวานนี้ก็ เข้านะครับหกห้าเจ็ด นะครับ ฝาก เอฟ ซี พี่น้องด้วยนะครับแนวทางแบ่งปันสำหรับหวยลาววันจันทร์นะครับเจ็ดสามหกหกห้าเจ็ดนะครับ ก็ได้สูตรมา ใหม่นะครับ รอลุ้นกันวันพฤหัสบดีก็แล้วกันนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสำหรับแนวทางวันนี้ฮานอยนะครับ ก็จะเป็นตัวไหนอย่างไรวิ่งรูดก็แล้วกันนะครับสำหรับลุงลงให้เพื่อเป็นแนวทางแบ่งปันพี่น้องเช่นเคยนะครับ วันอังคารนี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับฝาก เอฟ ซี พี่น้องนะครับตัวเลขที่น่าจะเป็น รูดกันสามหน่อยวิ่งกันสามหน่อยนะครับชอบวิ่งชอบรูดก็แล้วแต่พี่น้องนะครับ วิ่งสี่รูดสี่นะครับพี่น้อง สำหรับตัวเลขที่น่าจะเป็น ก็ห้าสี่ศูนย์นะครับ สามตัวพี่น้องโปรดชีวิตจารณญาณ นะครับพี่น้อง แนวทางก็คือแนวทางแบ่งปันเช่นเคยนะครับ บนล่างก็แล้วแต่ไม่ปักหมุดนะครับฟันธงให้ <coughs> สำหรับวันนี้ ฝาก เอฟ ซี พี่น้องกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เข้ามาติดตามนะครับ ก็ลุงของเก่าสามชัยนะครับพี่น้องฝากไว้นะครับสำหรับ ฮานอยวันนี้ก็แล้วกันนะครับ เป็นวันอังคาร นะครับที่หกเมษายนหกสี่นะครับ ก็วิ่งห้านะครับ ตัวที่สอง คือปกติวิ่งห้ารูดห้านะครับ จะวิ่งสี่วิ่งห้าก็แล้วแต่นะครับสามหน่อยก็แล้วกันนะครับ สำหรับตัวเลขนะครับ ที่น่าจะเป็นห้าสองห้า ก็ห้าสองนะครับสองตัวจะแตกหรือไม่อย่างไรก็แล้วแต่นะครับ สำหรับแนวทางก็คือแนวทางนะครับแบ่งปันพี่น้องนะครับเช่นเคย ก็สำหรับ <coughs> ฮานอยพิเศษ ก็ วี ไอ พี นะครับ สำหรับตัวเลขที่น่าจะเป็น ก็วิ่งศูนย์นะครับ วิ่งศูนย์รูดศูนย์ก็แล้วกันนะครับ แล้วแต่นะครับไม่ฟันธงไม่สนับสนุนในเรื่องการพนันทุกชนิดพี่น้อง ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับก็มา โปรดใช้วิจารณญาณนะครับ สำหรับแนวทางก็คือแนวทางพี่น้อง นะครับ ฝากกันไว้นะครับ ปักหมุดนะครับฟันธงให้ก็แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้วันนี้นะครับ วันที่หกเมษายน นะครับหกสี่ก็แล้วกันนะครับสำหรับฮานอย ก็แบ่งปันพี่น้องเช่นเคยนะครับหลังจากที่ไม่ได้ลงมาหลายวันนะครับเพราะลุงคิดค้นสูตรใหม่นะครับสูตรเด็ดมาแรง สำหรับตัวเลขที่น่าจะเป็นก็จะ ประมาณนี้นะครับตัวไหนอย่างไรก็แล้วแต่นะครับ ไม่ปักหมุดฟันธงให้หกเมษายนนะครับยนนะครับหกสี่ฮานอยวิ่งโลด วิ่งสี่รูดสี่วิ่งห้ารูดห้าวิ่งศูนย์รูดศูนย์นะครับ ห้าสี่ศูนย์สี่ห้าสี่ศูนย์นะครับห้าสองห้าห้าสองสี่เก้า สูตรที่ได้นะครับ สองศูนย์ห้า ห้าศูนย์สามศูนย์นะครับ ก็ หน่วยสุดท้ายก็วิ่งศูนย์รูดศูนย์ก็แล้วแต่นะครับไม่ปักหมุดพี่น้องก็แนวทางก็คือแนวทางนะครับแบ่งปันสามหน่อยนะครับพี่น้อง ก็ผู้ที่เข้ามานะครับ กด ซับสไครบ์ นะครับกดไลค์กดแชร์ แนวทางนะครับ ก็ลุงลงให้นะครับเพื่อเป็นแนวทางแบ่งปันเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมก็แล้วกันนะครับ ว่ากันไว้ เอฟ ซี นะครับก็มา โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมไม่สนับสนุนในเรื่องการพนันทุกชนิด และสิ่งผิดกฎหมายใดๆนะครับ <coughs> ก็สำหรับแนวทางก็คือแนวทางเท่านั้นนะครับ ก็แบ่งปันพี่น้องนะครับ เช่นเคยนะครับ แล้วแต่นะครับพี่น้อง แต่ควรชอบนะครับตัวเด็ดเน้นให้นะครับสำหรับวันนี้ แนวทางก็คือแนวทางนะครับแบ่งปันพี่น้องเช่นเคย ก็ลงลงให้แล้วนะครับพี่น้อง โปรดวิจารณญาณกัน ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะครับ ก็ สำหรับตัวเลขนะครับ คลิปก็พาพี่น้องมาตามกันเลยนะครับ เพื่อความเชื่อส่วนตัวและส่วนบุคคลไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันอยู่แล้วนะครับ และสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ลงให้เพื่อเป็นสถิติเท่านั้นนะครับสำหรับแนวทางวันนี้แบ่งปันพี่น้องก็เช่นเคยนะครับ รอลุ้นกันใหม่นะครับสำหรับหวยลาวหวยออมสินนะครับแล้วก็หวยใหญ่หวยรัฐบาลสลากกินแบ่งก็ดีนะครับ ฝาก เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านนะครับก็มา ก็พยายามนะครับ หามาให้นะครับสำหรับแนวทางพี่น้อง กดวิจารณญาณในการรับชมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้นะครับสำหรับแนวทางวันนี้ ก็มีประมาณนี้นะครับจะอย่างไรก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่พี่น้องนะครับลุงก็ ลงให้นะครับสำหรับแนวทาง ถ่ายคลิปนะครับก็แบ่งปันเช่นเคยนะครับพี่น้อง สำหรับตัวเลขก็ประมาณนี้นะครับไม่ปักหมุดฟันธงให้นะครับ หาซื้อกันเองสำหรับแนวทางนะครับแบ่งปันพี่น้องเช่นเคย นะครับ มีเวลาก็ลงให้นะครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์กัน ก็มาติดตามทุกท่านขอให้โชคดีนะครับฝาก เอฟ ซี พี่น้องด้วยนะครับก็มา โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมแต่ละคลิปนะครับลุงของเก่า ขอพี่น้องจงโชคดีร่ำรวยกันทุกท่านทุกคนผู้เข้ามาติดตามนะครับคอมเมนต์ใต้คลิปมา จะแบบไหนอย่างไรก็แล้วแต่นะครับสำหรับแนวทางก็คือแนวทางนะครับมีเข้ามีหลุดอย่าว่ากันนะครับ ไม่ลองไม่รู้นะครับสำหรับสูตรนี้มาใหม่นะครับ ก่อนหน้าที่ไม่ได้ลงให้นะครับหลายวันนะครับฝาก เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามา ลุงขออนุโมทนาสาธุกับพี่น้องนะครับผู้ก็มาติดตาม สำหรับท้ายคลิปนี้ฝาก เอฟ ซี พี่น้องนะครับทุกท่านนะครับเก็บหน้าจอ ดูไม่ทันก็ย้อนคลิปก็แล้วกันนะครับ ฝากไว้ที่ช่องลุงของเก่าสามชัยนะครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์ก็แล้วกันนะครับพี่น้องฝาก เอฟ ซี ทุกท่านผู้เข้ามา ขออนุโมทนาสาธุก็แล้วกันนะครับบางครั้งบางทีนะครับสิ่งที่ใช่ก็ยังมองไม่เห็นนะครับ บางครั้งบางทีสิ่งที่เห็นอาจจะเป็น หรือไม่ใช่ก็ได้นะครับฝากไว้ที่แนวทางวันนี้ ขอพี่น้องจงโชคดีผู้เข้ามาติดตามนะครับสวัสดีครับ